ครับ ประชาสัมพันธ์โรงทานเจเรียน นะครับมี เปิดมีโรงทานมาหลายครับเจเรียนนะครับพี่น้องเชิญเลยนะครับเปิดมาให้ประชาสัมพันธ์พี่น้องนะครับเจเรียนครับโรงทานมี ข้าวปลาอาหารหลายพี่น้องนะครับเชิญทาง เจเรียนเลยนะครับ เมื่อนี้พี่น้องมาทำบุญนะครับ ทางเวทีพร้อมแล้วเชิญเลยนะครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ พวกดิฉันคณะสรภัญญะมาจากบ้านหนองหว่าวัดศรีชมพู ตำบลหนองหว่าอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี จะมาขับร้องสรภัญ มีอยู่สองบทก่อนขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
วัน นี้ขอบูชาด้วยมาลามาลัยหอม
อีกทั้งธูปเทียนพร้อมข้าน้อมมาเพื่อบูชาคุณพระพุทธผู้สูงสุด ใน โลกา บูชา คุณพระธรรมน้อมนำมา แสงสว่าง บูชาคุณพระสงฆ์หมดทุกองค์ ไม่เหมือนห่าง พระอินทร์ผู้สืบสร้างองค์พระปางใน สวร
น บิดาและมารดา เลี้ยงลูกมา ให้สุขสันต์ บูชา ชั่วชีวันพระคุณนั้นขอบูชา กับทางครูอาจารย์ผู้โปรดปรานวิทยา พระคุณที่กล่าวมา ตัวข้านี้อัญชุลี ผลบุญที่บูชาดวงมาลา พฤกษาสี แก่ข้า ในคราวนี้ จงสุขี นิรันดร พวกดิฉันขอกราบลาน้อมวันทาพระนมก่อน พร้อมทั้งอาจารย์สอนในบทกลขอลาที วันนี้ลาไปก่อนขออวยพรให้สุขี ความสุขสวัสดี ขอให้มีกันเถิดนา ขอบคุณท่านสมภารกรรมการได้จัดหา น้ำใส และข้าวปลา ได้จัดมา บริการ ในงานประเพณีจัดให้มีไว้สืบสาน แต่ครั้งในโบราณจัดทุกบ้านให้มีมา บัดนี้ได้สมควรจบขบวนด้วยเวลา หากมีโอกาสหน้า เราค่อยมารวมกันใหม่ พวกดิฉันขอ วิงวอนขอพระพรช่วยคุ้มภัย คุณพระ รัตนตรัย ช่วยคุ้มภัย ทุกท่านเถิด
ครับ จบลงไปแล้วนะครับร้องโชว์นะครับจากบ้านหนองหว้า ซึ่ง สรภัญญะนะครับบ้านโนนจำปาและก็บ้านหนองหว้านะครับหน้าเวทีนะครับเพิ่นสิมีทางคุณพ่อเพิ่นสิมีมอบรางวัลชมเชยให้พี่น้องที่เดินทางมานะครับบอกว่าไงว่าค่าน้ำมัน คุณพ่อประธานอสม เอาเชิญหน้าเวทีเลยนะครับ